ลูกค้าเยอะมันเดินสวนกันเนี่ย
อืมแถวไหนจะเป็น
อยู่สองคน
อันนี้อันนี้ก็คืออักเสบเนาะตัด เนี่ย สำคัญคืออาทิตย์ละครั้งพอแผลหายแช่น้ำ ตัดหนังออก
นั้นผมไปตัดเข้าลึกเลยนะมันก็เลยนี่ หายเลยตรงนั้น
เล็บนะคะอย่าปล่อยให้มันอักเสบนานถ้าน้องปล่อยให้อักเสบนานเล็บมัน
อันนี้มันก็ไม่มีอะไรนะคือมันปูดมานานเลยมันไม่มีอะไร
อืม
แต่ฝั่งนั้นอ่ะมันไม่หายสักที ไอ้ยะ
อ่ะคือไม่ต้องเกรง
มันปวดฝั่งฝั่งข้างใน
ฝั่งนี้
ครับผม ตัดสดๆก็ไม่ได้ปวด แค่เอากรรไกรอะไรนะตัดแค่กับ ปึ๊กเลย
เนี่ยตรงนี้มันยาวเนาะพยายามตัดตัดอย่างเงี้ย
ผม ผมเผื่อไว้ให้ผมไม่ตัดเลยฝั่งนั้น
ไม่ค่ะพูดถึงถ้าเล็บมันยาวอ่ะเวลาตัดเราเราเราตัดแบบเว้าๆ
นี่ที่แรกมันมันไม่ได้ลึกขนาดนี้นะมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันอักเสบแล้วมันมันลึกเข้าไปเองเรื่อยๆเลยอ่ะ
พยายามทำตามลูก
ลึกเข้าไปเองเรื่อยๆเลย
เล็บ
เล็บค่อนข้างแข็ง อันนี้คือหลังจากการที่แผลหาย
กล้าดู
ดีแล้วไม่ต้องดูถ้าเกิดคนกลัวถ้าดูบางทีเดี๋ยวเขาเป็นลม เดี๋ยว
มันออกมันแข็งมันแข็ง ถ้าไปดูคลิปนะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เฮ้ยเธอไม่ดูเหรอ
นอนเนี่ย แค่ดูในโทรศัพท์ก็น่ากลัวแล้ว
มันปวดตอนที่วันดึงออกแล้ว
แค่ดูในโทรศัพท์ก็น่ากลัวแล้ว เดี๋ยวเข้ายัง
เดี๋ยวติ่งก็ยุบค่ะ เล็บเขาค่อนข้างแข็ง นี่ออกแล้วหมด หนังพวกนี้ต้อง ไม่เลาะออกหนังพวกนี้ก็ไม่หาย
ปวดเหมือนกัน
แม้ตัดยังไงไม่ปวด อย่างนั้นหนูต้องหาหมอฉีดยา อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวทำแผล